วันนี้เป็นความรักนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้นะคะ Love Reading นะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวเนาะ คนที่คุณนึกถึงตอนนี้ และตอนนี้นะคะ ความรู้สึกที่เขามี ดูหน่อยเป็นความสัมพันธ์แบบไหน Judgment โทษที เป็นความสัมพันธ์แบบไหน มันคุณได้คำตอบบางอย่างมาแล้วนะคะ บางอย่างถูกเปิดเผย บางเรื่องคุยกันแล้ว บอกกันแล้วนะคะ หรือไม่ก็จะเป็นแบบ สไตล์แบบถึงเวลาแล้วอ่ะของความสัมพันธ์นี้ King of Cup เนี่ย เปิดเผยความในใจนะคะ บอกความในใจหรือว่า บางสิ่งบางอย่าง นะคะ ต่อกันและกันนะ สิ่งที่มันเครียดอยู่ในใจคิดไว้ตั้งนาน หรือว่ามันมีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่ามันกังวลนะคะ เครียดคิดมากอะไรกับความสัมพันธ์เนี่ย เนาะ บางครั้งมันก็จะเป็นเชิงรู้สึกว่าเราเจอใครสักคนที่แตกต่างนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณน่ะอาจจะต่างชาติต่างวัยหรือว่ามีไลฟ์สไตล์ที่ต่างกัน นะคะ แต่ดูคนคนนี้เขาก็มีความอ่อนโยนอยู่นะ เอาละค่ะหมอโบเห็นว่ามันเป็น ฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่คุณก็เขานะคะ น่าจะมีการเปิดเผยความรู้สึกในเรื่องของ ความต้องการของตัวเอง หรือความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมใจออกอุ้ยทำไมแบบ เหมือนหันหลังให้ทำไมรู้สึกว่า อุปสรรคมันเป็นอย่างเงี้ยหรืออีกฝั่งหนึ่งก็หันหลังให้ มันเกิดขึ้นอย่างนี้นะคะ คนที่คุณดิวอยู่อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้ อาจจะเป็นราศีมีนหรือว่าราศีสิงห์ก็ได้นะคะ คุณรู้ความจริงอะไรบางอย่างแล้วแหละเกี่ยวกับเขา ทีนี้มาดูกันหน่อยนะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง แฮงแมนนะคะ คือนิ่งคือเฉยมากตอนนี้ นิ่งเฉยหรือว่าเขารอนะคะ รอคำตอบอะไรบางอย่างจากคุณก็ได้นะ บางครั้งนะคะ การนิ่งก็คือคำตอบ ถ้าตอนนี้คุณนิ่งอยู่นั่นก็คือคำตอบที่แสดงออกถึงเขา หรือว่าถ้าตอนนี้ถ้าเขานิ่งอยู่นั่นคือคำตอบที่เขาอยากจะให้คุณรู้ มันสามารถสลับกลับกันได้นะ สิ่งที่เขาคิดถึงคุณตอนนี้เขาคิดว่าทุกอย่างที่เขาบอกคุณไป ที่กระทำหรือว่าแสดงออกมันชัดเจนแล้ว justice ขึ้นมานะคะ มันชัดเจนแล้ว กับสิ่งที่คุณอยากรู้นะคะ เขาบอกไปหมดแล้ว เขาก็รักคุณนะ มันเป็นความจริงไหม ถ้าคุณถามมันเป็นความจริง เขาก็รักคุณนะคะ เขาก็รักคุณ แล้วเขาก็รู้สึกว่า ถ้าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมา ก็คือเขาอยากจะให้คุณกับเขาเนี่ยชัดเจน หรือว่าเขาให้ความชัดเจนกับเรา ถ้าเรารอความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะ แต่เขาก็มีความสุขที่มีคุณนะคะ แล้วก็มีความกระตือรือร้นด้วย นี่คือความรู้สึกฝั่งเขานะ มาดูว่า ในความสัมพันธ์น่ะ เขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ของเราคะณตอนนี้ The Moon นะคะ มันมีบางอย่างที่คุณเองไม่มั่นใจหรือเขาไม่มั่นใจนะคะหมอรู้สึกเขาไม่มั่นใจเขาคลุมเครือนะคะ เขาคลุมเครือในเรื่องของการจบการเริ่มต้น อาจจะเป็นแบบ การจบการเริ่มต้นจริงๆมันขึ้นมาเห็นไหมความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้เราจะเริ่มต้นกัน แบบปกติได้ไหม หรือว่าถ้าพวกคุณร้ายแรงจริงๆมีเหตุกันอะ มันเหมือนเขาอยากจะจบได้เขาอยากจะจบด้วยดีอะค่ะการจบเนี้ยจบได้ด้วยดีนะคะถึงมันจะมีความแซดความเศร้าเกิดขึ้นก็ตาม หรือบางคนนะคะเขาอาจจะแบบเลือกที่จะจบอะไรที่มันไม่ดี นะคะแล้วก็เคลียร์นะคะทำให้มันชัดเจนก็ได้อย่างเงี้ยอย่าลืมนะมันไม่ได้ขึ้นหัวข้อว่า เป็นความสัมพันธ์แบบไหน เราจะได้แบบตกลงกันเราจะได้คุยกันนะคะแต่หมอโบว่าพวกคุณก็ตกลงกันเรียบร้อยแล้วกับการ จบครั้งนี้หรือว่าการเริ่มต้นครั้งนี้นะคะ ถ้าคุณรอคอยข่าวจากเขาหรือว่ารอคำตอบถ้าคุณยังไม่ได้คำตอบคุณจะได้คำตอบเร็วๆนี้นะคะ ขอดูว่าเขารักคุณขนาดไหนคะ คุณเป็นเดอะซันสำหรับเขาเลย นะคะแต่ก็จะมีบางอย่างที่มันพังทลายนะคะความมั่นคงความปลอดภัยในเรื่องของความสัมพันธ์ นะคะขึ้นอยู่กับว่าเราจะเปิด โอกาสเปิดทางเปิดใจให้กันและกันได้เริ่มต้นแล้วก็ซ่อมแซมมันหรือเปล่านะคะโอเคก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะเลิฟๆค่ะ